สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะวันนี้อยู่เกม Starseed Asnia Trigger นะครับในคลิปนี้ทุกคนเราจะมาเปิดกาชาน้อง Eradica กันนะก็เป็นตัวธาตุแสงครับที่ เก่งมากๆนะน้อง Eradica นะครับ มี skill หลากหลายเลยนะครับโอ้โหเป็นทั้งตัว damage และตัว buff เพื่อนด้วยนะครับน้อง Eradica ก็ต้องบอกนิดนึงว่าตัวแสงมืดเนี่ยจะไม่มี rate การันตีนะครับ ไม่ใช่30ครั้งก็จะได้ ตัวน้องเขานะ อันนี้ก็คือแล้วแต่เลยนะครับ rate มันจะอยู่ที่ประมาณ 0.4 นะครับในการออก ใครที่เพชรไม่เยอะไม่แนะนำจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวสัก100 โลแล้วกันเป้าหมายผมคือ Eradica 1ตัวละครครับ แล้วก็นิดนึงเกมนี้ถ้าเปิดครบ100 โลเนี่ยมันจะมีหินตรงนี้ครับเอาไว้ ไปสุ่ม นะ เนี่ยก็ต้องลุ้น1ใน6อีกทีนึงครับ ถ้าดวงดีได้ Eradica ทันทีถ้าดวงไม่ดีได้แค่ เศษ10ชิ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้า เปิดครบ300โลเนี่ยเดี๋ยวพอจบ ตัวกิจกรรมตรงนี้นะครับ ทางเซิร์ฟเวอร์จะแจก Eradica ให้อีก1ตัวละคร นะโอเคครับเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะฮะ ต้องมาแล้วล่ะจุดนี้ Eradica เดี๋ยวเปิด roll ฟรีก่อนนะครับ ล้างเกลือกันสักนิด โอเค เอาละนะทุกคนครับ10 roll แรกครับน้อง Eradica มาหา Nuetae Channel เลยได้ไหมจ๊ะ ฮึบไปครับผม ผมไม่แน่ใจว่าแสงมืดมันจะออกเป็นสีเดียวกันหรือเปล่านะเป็นสีนี้หรือเปล่าไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันฮะ
あら。
ว่าจะใช่หรือเปล่า
おげおげん。
ใช่ไหมโอ้โหสีฟ้า สีฟ้ามาแบบนี้ใครเอ่ยสตริงซะด้วย ไม่ใช่ไอทัศน์แน่ๆอ๋อนี่ตัวโล่
一緒なら怖くないでしょ。
โอเคครับดาเลีย
スティングス・レイディアル・シールド。
พอได้ใช้อยู่ น้องดาเลียนะ เอาละ ต่อนะครับ ทุกคนครับโลที่20ครับ น้อง Eradica หนูต้องมาแล้วนะลูก ฮึบ สักตัวหนึ่งก็ happy แล้วโอ้โหอันนี้ไม่ได้ละ โอเค เอาละต่อนะครับโลที่30ทุกคน Eradica ต้องมาแล้วล่ะ ขอหนึ่งตัวละครเป็นอย่างน้อย โอ้โห ออกมาขาวงี้ไม่ได้ลุ้นเลย เอาละครับผมต่อนะฮะอันนี้จะได้ SR แล้ว แต่จะใช่ Eradica หรือเปล่าต้องลุ้นอีกทีหนึ่ง เฮ้ย ทำไมไม่ออก อ๋อนี่ไง อันนี้สีเขียวใครเอ่ย สติง โลที่40แล้วนะ
この拳を
โอ้โห
防ぐことなどできません。スティングス・レイリアル・アーセナル。
ตัวนี้ไม่ได้ใช้ครับ บาเลนเซีย เอาล่ะต่อนะครับโลที่50แล้ว ฮึบต้องมาแล้วแหละน้อง Eradica ขาวจ่องเลย สุดๆไปเลยครับ โลที่60ทุกคน มาเหอะนะน้อง Eradica นะ ฮึบ ขาววิบวับเลย ลองเปิดทีละอันดิให้มันครบตรงเนี้ย โล60ไปแล้วนะฮะทุกคน อุ้ยออกใครเอ่ยโอ้โหสีแดง ลิเมอริสใครอ่ะลิเมอริส
決着の時間よ。
อ๋ออยู่หน้า
覚悟はできてる？
ผม LR ไปแล้ว
私はユナだ。
ต่อไปครับโลที่70จะได้ไหมเนี่ย อุ้ยเฮ้ยสีทอง โลที่70ทุกคนสีทอง2ตัว2ตัวครับ
スティングス・レイリアル
มีลุ้นเอราดิก้าแล้ว สี ฟ้าโห ไอทัศ
罰を与えます。
เอ้าไม่ใช่ว่ะ
風よ、宿れ。
โอ้โห สีฟ้าอโรล่านี่ส่วนใหญ่เป็นไอทัศตัวนี้ไม่ได้ใช้
こんにちは。私
เอาละขอทองเหอะนะ
何
แสงเหอะแสง แสงเหอะอุตส่าห์ออกเบิ้ลขนาดนี้ต้องแสงแล้วป่ะ
ご指示。
แสงดิ โอ้โหเขียว ลิเมริส โอ้โหนึกว่าจะได้แล้วอ่ะ
おい君、
โอ้โหตัวนี้ไม่ได้ใช้อีกแล้ว
私とちょっと話そうか。私の名前は。
โอ้โหเทียน่าครับ โอ้โห SR 2ตัวนี่คือ ไม่ใช่เลยครับเอาล่ะโลที่81แล้วทุกคน มาฮึบ โอ้โห ขาวจ๋อง ต่อไปครับ91ครับโอ้โหยากมากฮะ น้อง Eradica มาหน่อยลูก โอ้โหขาว <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ต่อไป100แล้วนะครับน้อง Eradica หนูต้องมาแล้วลูกนะขอร้องเหอะ ให้มันจบตรงนี้ ให้มันหยุดตรงนี้เหอะลูกนะ ฮึบมาครับ เฮ้ยเอาเว้ยมีลุ้น มีลุ้นมีลุ้น
ご命令。
มาเหอะมาเหอะ แสงมืดแสงมืด แสงเหอะ หลุดเลทรัวๆเลยอ่ะโอ้โห
お元気。
ใช่เปล่าโอ้โหเขียวอีกแล้วอ่ะ
幻想書かコネクト。
น้องเชน้องเช น้องชาเล่ โอ้โห100 โลไม่ได้อะไรเลยครับอ่ะ ตอนนี้เศษตรงนี้ได้แล้วนะหินตรงนี้ได้แล้วนะครับ ทุกคน เรามาลุ้นหินกันก่อนดีกว่า มา1 ใน 6ครับทุกคน Eradica มาเลยได้ไหมคะลูกนะ ขอร้องละ ฮึบ โอ้โหเศษว่ะ มาไปต่อครับอีก200โรให้มันครบ300นะครับทุกคน เอาละ ต่อเลยแล้วกันครับน้อง Eradica คะ มาหน่อยนะ ฮึบ โลที่110โอ้โหขาวจ่องเลยเว้ย ต่อไปครับโลที่120โอ้โห ไม่มีให้ลุ้นเลยอ่ะคือให้มันมาให้ลุ้นก่อนก็ยังดี130ทุกคน อันนี้จะมีการันตี SR ตัวหนึ่ง อะไม่ออกอ่ะ อ๋อนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเอ้าได้ด้วยเหรอ อาร์ติเคส ใช่เปล่า ต้องลุ้นอีกนะเป็นเหล่าฮูหรือเปล่า
これぞ真理そのもの。
เอ้ยมาว่ะ130
アルセーズのエラディカです。
เฮ้ยเอาแล้ว1 ตัว
崇高たる真理を探求し、あらゆる芸術領域を追求しています。
ไอ้ยะ
鑑定が必要なものがありました。
ไอ้ยะ ตัวการันตีก็มาด้วยเหรอ เฮ้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย130เว้ย1ตัว ต่อครับ140หนูต้องมาแล้วลูก ขาวอีกแล้ว 130ได้1แล้วนะครับผม ต่อไปครับ150อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมือช้าๆอย่างนี้คือยังไง มือช้าๆอย่างนี้คือยังไงสีทอง เบิ้ล Eradica หรือเปล่า เบิ้ล Eradica หรือเปล่าโอ้โห เขียว ไม่มีให้ลุ้นเลย เฟย่าโอเคเฟย่า
全艦隊に命じます。緊急は私
อีกตัวหนึ่งทองเหอะ
お元気。
แสงเหอะแสงโอ้ แดง แอสเนียด้วยอะไรวะเนี่ยไม่คุ้นเลย สีแดงช่วงนี้ลุ้นอะไรไม่ค่อยได้ฮะ
ダイナミックカーボンに秘められた無限の可能性をお見せします。
ตัวนางเอก <laughs>
アスニアが誇る
น้องไอเรน โอ้โหไม่ออกเลยเอ้ยเอ้า
ご指示。
อะไรอีกตัวหนึ่ง โอ้โหนี่ขนาด SSR 3ยังไม่มีทองเลยอ่ะ ยังไม่มีแสงเลยเหรอ
私がサポートいたします。
โอ้โหโอกาส 0.4 มันยากอะไรขนาดนี้วะ โอ้โห
エリナと申します。
หลุดแบบยับยับครับเอลีน่าทุกคน
さて、
ทอง3ยังไม่มี Eradica เลยอ่ะโอ้โหตายแล้ว เลดนรกมากสุดยอด เอาละครับต่อครับ160โลทุกคน น้องเอริก้าหนูมาเบิ้ลๆให้ ลูกเพจพี่ดูสักทีได้ไหมลูกนะขอร้องอ่ะ ขาวจั๊ว เยี่ยมไปเลย เมื่อกี้อุตส่าห์ออกแบบจุกๆมาให้แต่ก็ไม่มีเอริก้ามาเลย170ครับ อุ้ยเอาไว้ ใช่หรือเปล่า โอ้โหฟ้าอีกแล้ว หลุดเลทยับยับ
雪の花の塵に消えて。
โอ้โหแพทริเซียฮะ
私はオデリア・
โอ้โหหลุดเลทยับยับเลย สุดยอด ต่อไป180ทุกคน ยังอยู่ที่1ตัวอยู่เอริกา ทำไมมัน ออกยากออกเย็นอะไรขนาดนี้ ขาวอีกแล้ว 190ต้องเปิดลงท้ายด้วย0นะครับครบ300โลคูณ 20% อุ้ยไอ้ยังไงทอง เอริก้าเบิ้ลหรือเปล่า เอริก้าเบิ้ลหรือเปล่า เบิ้ลหรือเปล่า
ご命令とあらば。
เบิ้ลทองทอง เอริก้า อาร์ติเคสนี่ต้องใช่หนูแล้วล่ะ ต้องใช่หนูแล้วลูกเอราดิก้า
これぞ真理そのもの。
นี่ไง มาแล้ว
アルセーズのエラディカです。
ตัวที่2มาแล้ว
崇高たる真理を探求し、
เอาละ
あらゆる芸術領域を追求しています。
ต่อไปตัวที่ 3ต่อเลยได้ปะ ทอง โอ้ฟ้า โอ้
さあ、反撃の時間よ。
ฮาโลน่า
エイリアルシ。
โอ้โหโอเคโอเคยังดีครับได้น้อง Eradica อีกหนึ่ง ทำ SR 1ได้แล้วตอนนี้190ผ่านไปนะครับได้มา2ตัวละคร เอาละต่อนะครับโลที่200ฮะ มาหน่อยลูก4ตัวยังดีลูกเอ้ยทำ MR ลูก โอ้โหขาวเลยลูกเอ้ย <laughs> ไปเอ้ย200โลครับได้มา2ตัวเท่านั้นตอนนี้ มาลุ้นกันสักหน่อยพักเบรกครับสำหรับหิน1ใน6ทุกคน ฮึบ ฮึชึด โอ้โหสกัดแบบนี้ก็คือจ่องนี่ฮะ ไม่มี action เลย เอาละต่อนะครับ โลที่210มาอีกสักหนึ่งได้มา ต้องมาเป็นคู่อ่ะจริงๆมาอีกหนึ่งมันยัง ไม่ได้เอ้ยอะไรหุย หุย อาซิเซียเฮ้ยตัวที่3หรือเปล่า ใช่ อุ้ย
これぞ真理そのもの。
อุ้ย ตัวที่3โอ
アルセーズのエラディカです。
้ ตัวที่3ครับ
崇高たる真理を探求し、あらゆる芸術領域を追求し。
มาแบบงงๆทุกคนอันนี้210โล3ตัว เอาไว้ค่อยมีกำลังใจหน่อยเว้ย เฮ้ย ต่อไปครับตัวที่220ขาวอีกแล้ว ไม่มีแตกอะไรทั้งนั้น ต่อไปครับ230น้อง Eradica คะปลานี้พี่เหอะ <laughs> มาเบิ้ลๆให้พี่เห็นสักทีดิ อุ้ย อุ้ย อุ้ยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ご命
ใช่หรือเปล่า โอ้โหเขียวอีกแล้ว เฮ้ย
幻想書かコネク
น้องชาเล่
ト。文を書くため。
อีกสักหนึ่งนะขอร้องนะ240ครับ Eradica หนู มาหน่อยนะ ฮึบ โอ้โหขาวเลย ขาวเลย250ทุกคน โอ้โหขาวอีกแล้วอ่ะ อันนี้เป็นการันตีแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ออก Eradica นะครับ260มาเฮ้อะท้องหน่อยนะ ฟ้าเลย ลิเมอริสนี่ใครเนี่ย
雪の花に散りに消えて。
แพทริเซียโอเค ยังได้ใช้อยู่
私はおで。
เป้าหมายเราคือต้องเปิดให้ได้300โลครับตอนนี้เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ได้คืน 20% มันจะไม่คุ้ม270โลครับ ทุกคน Eradica อีกสักหนึ่งขอร้องนะ4ตัวสวยๆมาครับ เอาเว้ย ลุ้นหน่อยเหอะรอบนี้ Eradica ต้องหนูแล้วลูก
オーロラ。
ต้องหนูแล้วลูกทองลูก โอ้โหเขียวมาเลยลูก <laughs> ลูกอีกตัวเดียวเองลูก
おい君、私とちょっと話そうか。
ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ใช้280ทุกคน ต้องมาละ โอ้ ขาวอีกแล้ว290ครับ20โลสุดท้ายทุกคนครับ มา ฮึบ เฮ้ย ต้องมาแล้วเลยเดี๋ยวนี้ อ๋อขาวอีกแล้ว 10 โลสุดท้ายครับ Eradica หนูออกเหอะขอร้อง พี่จะได้ลุ้นในนี้อีก1ตัวแล้วก็จะได้300ที่ เซิร์ฟเวอร์เขาแจกด้วยนะลูกนะขอเหอะนะ ขอเหอะ Eradica มาแล้ว ทอง ทอง ทอง2ตัวให้ลุ้น1ตัวการันตี1ตัวอะไรก็ไม่รู้เอาละทุกคน
ご命令とあらばいつでも戦います。
1ตัวสุดท้ายแห่งความหวังของเราทอง ทองโอ้โห น้ำเงิน อันนี้ไอทัศหรือเปล่า ต้นไม้อย่างนี้ไอทัศแน่ๆ
罰を与えます。
เอาโถไม่ใช่ไอทัศด้วย
風よ宿れ。
แล้วทำ LR5 ก็ไม่ให้โอ้ย
こんにちは。
ได้ตัวนี้มาอีกแล้ว
私の名前はレナス。
ต่อครับทองเหอะขอร้องนะ
ご指示ください。
สีทองเหอะ
スピン。
สีทองสีทองทองโอ้โห ทองปนเขียวไอ้บ้า โธ่
このビートに
โอ้โห
勝利を刻んであげる。バイハルトのリーダー、レイラ。
น้องเลล่า
君のメロディー。
อุ๊ยอะไร โธ่เอ้ยนึกว่าแถมแล้วมันจะทองโธ่ ฟ้าอีก3ตัวยังไม่ได้มีทองเลยเหรอ
私が見せてあげます。
โอ้ถ้า
究極の爆発。
แล้วเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ฮัลโหล
秋岡一般学校に通っているエイコです。この学校は
โอ้ตายแล้ว เปิด triple ขนาดนี้ยังไม่ออกเลยอ่ะ Eradica โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยเหลือจะเชื่อลูกเอ้ยเอามาลุ้นอันนี้ครับ สุดท้ายของสุดท้ายแล้วอันนี้ สกัดชิ้นส่วนดวงดาวครับวืดไป2ตอนนี้1ใน4ครับ 25% ทุกคน1ใน4ฮะ อันนี้ไล่คาถาครับ Eradica จงมามันไหนต้องมานะมาเตชแนลนะ โถโถเอ้ย ได้แค่เศษแต่ไม่ได้ตัวหนู มาครับมาครับทำ UR ครับทุกคน นี่ แสงมืดต้องกินตัวเองเท่านั้นนะครับ จัดไปครับผม
ありがとう。
นี่เรียบร้อย UR นะฮะ แล้วก็ UR เนี่ย เขามีกิจกรรมอยู่นะจ๊ะ นี่ ชุดว่ายน้ำสวยๆ งามๆ ตรงนี้ แล้วก็ได้การ์ดของน้องเขาด้วย ติดตั้งสิครับ รออะไรอยู่
これぞ真理そのもの。
จัดไป นี่ปลดล็อก costume โอ้โห สวยงามมาก เยี่ยมมากครับผมได้มาละ เลิศเลิศเอาละครับ ก็ 300 โลนะครับ ได้เอริก้ามาแค่ UR1 เท่านั้นนะฮะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า rate แสงมืดนี่โหดจริงๆนะครับ ใครที่เพชรไม่เยอะหรือว่าไม่ใช่สายเติมนี่ผมไม่แนะนำให้เปิดจริงๆนะครับสำหรับแสงมืดนะ ก็มาแชร์กันหน่อยนะครับว่า 300 โลของเพื่อนๆนะครับ เปิดได้เอริก้ากันกี่ตัวนะ แล้วก็ฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย